สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันของวันอังคารที่ 20 นะคะ โอ้ วันนี้ขอสรุปนิดนึงนะคะ เอานิดเดียวเอาเยอะๆหวยนะคะ <laughs> เห็นมาโหดเหลือเกินสูตรนี้แต่งโหดมากค่ะ วันนี้ 45 ถือว่า อุ้ยสำหรับแอส45 ถือว่าแตกหนักมากนะคะสำหรับพวกหวยหุ้นหวย 345 เนาะ อู้ยิ่งฮานอยยิ่งแตกหนักเลยค่ะป้าดเกิดอีหยังขึ้น สูตรนี้เดินดีมากค่ะ แล้วในตารางนะคะแอดเห็น 982 นะคะ 982 ลาวพัฒนาเต็มๆเลยนะคะ 982 ตรงๆเลยเนาะ โอ้ นี่ไงคะ พวกที่แอดจะจับให้นะคะ เป็นตัวโยงออกมา มี 4 ตัวเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ พวกนี้จะเป็นหวยที่ติดไว้ตลอดนะคะ หวยติดไว้ตลอด มีเพิ่มมา 723 นะคะ ใกล้วันเกิดแฟนแอดแล้วนะคะ เพิ่นอายุเท่าไหร่วะ เนาะ3 4 5ดูนะคะ 4 9 4 6 แตก3หน่อยเลยนะคะ สูตรนี้ป้า แอดเอามาให้ดูไปงั้นละค่ะ มาให้ดูเห็นมันเข้าดีนะคะ เห็นเข้าดี สรุปคร่าวๆให้นะคะ สรุปคร่าวๆให้ป้าน6 4 9 4 เกิดอะไรขึ้นมาล่างเป็นแถบเลยนะคะ ปุ้ยหักเถนอหวยหาหน่อย ฮานอยวันนี้ก็ปังอยู่ได้แตกเม็ดเดียวค่ะฮานอยก็แตกเม็ดเดียวเนาะเราไปสูตรของวันอังคารกันเลยนะคะ แอดเหลือใจ6494เนาะแอดก็เลยหย่อนมาเบิง โอ้เหล็กมันขูดปากแอดแน่เลยเนี่ย เจ็บจุง มาดูกันเลยนะคะของวันอังคารนะคะ วันอังคารที่ 20 โอ้จะสิ้นเดือนแล้ว แอดลงหวยไทยหมดยังเนาะจะสิ้นเดือนแล้วนะคะ วันที่ 20 นะได้พักหายใจหายคอกันแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เริ่มหาแนวทางหวยกันแล้วเนาะ เสาร์อาทิตย์หน้าแอดอาจจะลงแนวทางหวยไทยมีสูตรไหนดีสูตรไหนแอดก็ลงให้หมดนั่นแหละค่ะ เลขฟงเลขฝันนะคะ ทุกคนก็รอพิจารณากันเอาชอบตัวไหนชอบสูตรไหนนะคะ แอดก็มีกี่แนวทางแอดก็ลงให้หมดแล้วค่ะ อยู่ที่ดวงแล้วก็อยู่ที่ทุกคนแล้วล่ะค่ะ ว่าจะได้สูตรไหนไปได้ตัวไหนไปนะคะ จับถูกตัวหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะคะ วิ่งรูด456นะคะ วิ่งรูด456เป็นแนวทางเล่นทั้งวันได้ทุกหวยนั่นแหละค่ะ จะเอาไปเล่น จะเอาสูตรหลักเอาสูตรนี้ไปเล่นก็ได้หมดค่ะ แล้วแต่ทุกคนชอบนะคะ แต่สูตรนี้ช่วงนี้เหมือน FC นางเยอะขึ้นนะคะ ดูจากยอดดูแล้วนะคะ เมื่อก่อนสูตรนี้ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแอดว่ามันเข้าดีนะคะสำหรับสูตรนี้ ขอให้ไปถูกสูตรกันนะคะ ขอให้ไปถูกสูตร ตัวแอดบางทีก็หลงทางเช่นเดียวกันค่ะ456นะคะ ตัวเจาะ4649โอ้เห็น4649แล้วทุกคนกลัวแล้วเลขนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ถือว่ามาโหดมากค่ะ4649อุ้ยมากระจุย ปานบ่เคยออกได้4649 46 47 48นะคะ9ก็กลับหัวเอานะคะ56 58 59นะคะ56 57 58นะคะ ก็กลับหัว9เอา69นะคะ ที่จริงมันเป็น66นั่นแหละ แต่ว่าแอดเอาเป็น69ให้นะคะ69แล้วก็ ตัวแดงๆนี่ก็เป็น6699นะคะ มันสามารถกลับหัวได้ก็67 68นะคะ ก็กลับหัวเอาใครไม่กลับหัวก็พิจารณากันเอานะคะ พิจารณากันเอา ใครชอบแบบไหนนะคะ ดาววีคืนนี้มีดาววีดาวโปกแอดส่วนตัวแอดไป52นะคะแอดไป52นะคะ ช่วงนี้แอดสอยดาวไม่ค่อยล่วงใครที่จะไปด้วยพิจารณากันหน่อยนะคะแอดสอยดาวไม่ค่อยล่วงนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยถูกชะตากับดาวเลยนะคะ ทั้งที่ดาววีนี่เป็นตัวทำเงินเลยนะคะ เมื่อก่อน แต่ก็มันอยู่ค่ะ ก็พอไปได้นะคะ พอไปได้เลขทูป738นะคะ738วันนี้ไม่แตกหวยไหนเลยนะคะ ไม่ได้สักกระบาทกับ738นะคะ วันนี้ จุก <laughs> เจ้ามือเอาคืนมือนึง ก็วันที่3แล้วนะคะ จะมาอีกรอบก็นู่นหรือเปล่านะคะ ใกล้ๆวันโกนวันพระ เนาะกลัวส่งท้ายนะคะ โอ้ยไปลาวกาชาติให้แอดหน่อยเถิด738เนี่ย ในตารางนะคะ ในตารางถือว่ามาเลขต่ำเลยนะคะ2 3 4 5 0 6 9นะคะ2 3 4 5 0 6 9จับคู่ในตารางคู่ในตารางเลขสวยมากค่ะเห็น2 3 2มาอุ้ยงามมากค่ะ2 5 4 2 5 2 2 3 4 2 3 2 0 5 4 0 5 4นี่โอฮานอย VIP นะคะ0 5 2 0 3 4 0 3 2เดี๋ยวตารางอันนี้แอดจะยกยอดไปฮานอยด้วยนะคะแอดรู้สึกถูกชะตาค่ะชอบวันนี้รู้สึกชอบตารางอันนี้มากนะคะนี่ ชอบตารางอันนี้รู้สึกชอบจังเลยนะคะยิ่งมี2 3 2มาโอ้ยไม่ใช่มันจะมาแล้วบ่ แอดตามเป็นปีแล้วนะคะ2 3 2สำหรับหวยฮานอยนะคะไม่มาเลยค่ะ2 3 2 3 3 2ค่ะ 739ก็บ่มาให้ข่อยเนี่ยเนาะ739นี่หายไปนานนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนากับบ่มาเด้อ ก็ตามกันต่อไปพวกนี้นี่ค่ะจะเป็นหวยที่แอดตามหลักๆเลยนะคะช่วงนี้เป็นหวยที่เพิ่มเข้ามา แต่พวกนี้เพิ่มเข้ามาตั้งแต่งวดที่แอดจุดธูปได้งวด940นู่นนะคะ แอดจำได้แต่ไม่รู้ FC จำได้ไหมคะที่เราแตกกันสนั่นพันพืชเลย <laughs> สนั่นพันพืช940เนี่ยค่ะแอดก็เลยเอามาเป็นเลขประจำตัวไปเลยนะคะสำหรับแอด พวกนี้นะคะแอดเห็นมันออกบ่อยค่ะเห็นออกบ่อยพวกหวยหุ้นก็เลยจับมาตามเรื่อยๆนะคะก็พอได้ค่าปลาทูอันนี้พวกนี้เป็นเลขบ้านเลขรถค่ะ724นี่เห็นไหมเนี่ย724นี่แอดเห็นมันมี223มานะคะนี่โอ้ยมาค่ะ ไม่ใช่มันจะถึงคิวมาแล้วบอ จะถึงคิวมาให้แอดแล้วบอ723นี่เอ้ย332นี่223เนาะ แอดตามมาเป็นปีกว่าแล้วนะคะไม่แตกเลยค่ะหวยฮานอยแอดจำได้แตกโอ้ยบุเป็น2 ปีหรือบ่พี่น้อง ตั้งแต่ทำช่องมาหวยฮานอยออกหรือยัง232นี่ มันออกแต่2 ตัวนะคะ3 ตัวก็ยังไม่ออก ไม่รู้ออกหรือยังจำไม่ได้ค่ะ แอดก็ตามของแอดอยู่นั่นนะคะไม่ถูกสักที สำหรับหวยฮานอยนะคะแต่พวกหวยหุ้นหวยอะไรก็มีออกบ้างค่ะมีออกบ้างนะคะเอาไปพิจารณากันดู แล้วก็หาตามเอาในนี้ละค่ะหาตามหาจับหาเอาไปวินดูค่ะทุกคนในตารางนะคะในตารางก็พอไปวัดไปวาได้อยู่นะคะก็คืนนี้ก็ขอให้แตกดาววีดาวปกเนาะ ดาวปกนี่ก็ติดหวยลาวพัฒนาไว้หน่อยนะคะหวยลาวพัฒนาติดไว้หน่อย เผื่อมันนะคะ จบคลิปนี้แอดก็ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะคะส่วนคลิปฮานอยก็คงลงให้ดึกๆนู่นแหละค่ะถ้าว่างก็เข้ามา รับชมรับฟังกันดูนะคะหวยฮานอย แอดรีบลงให้ค่ะเดี๋ยวกลัวไม่ทันบางท่านจะหลับจะนอนกันแล้วเนาะรอเล่นทั้งวันของแอดอยู่นี่ค่ะแอดก็เมื่อยคือกันพี่น้องแอดขี้ขานคิดหวยค่ะ เฮ้ยยิ่งกินข้าวเหนียวยิ่งง่วงเลยค่ะ แต่ต้องลงให้ก่อนค่ะเดี๋ยวทะเลทลายนะคะแอดนี่ชอบข้ออ้างเยอะค่ะเดี๋ยวก็ไปหาหงหาเฮ็ดผุน หาก็ไม่ได้กับเขาหรอกค่ะไปให้ยุงกัดเฉยๆนะคะไปให้ถูกด่าไปให้เป็นไข้กลับมา เอาไปพิจารณากันดูนะคะเอาไปพิจารณากันดูในตารางแอดก็เอาขึ้นไปเลขชุดให้นะคะเลขชุดแอดก็หาเอาในตารางนะคะแอดไม่ได้เอาในตัวนี้นะคะตัวนี้บางทีแอดก็จับไปนะคะที่จริงแอดน่าจะเอาในนี้เนาะ แล้วก็มาเอาตารางเสริมบ่ อันนี้เป็นเลขชุดนะคะถ้าชุดนี้เดินไม่ดีก็ไปเอาชุดวัน วันจันทร์ก็ได้นะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ค่ะ แต่ละชุดนี่ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแอดเอาตามตารางอย่างเงี้ยค่ะ แอดเอาตามตาราง 3 2 3 4 2 5 2 ตารางพาไปทางไหน เลขชุดก็ไปอย่างนั้นละค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ แอดก็ทำเลขชุดให้บางท่านก็รูดไม่เข้าเนาะ บางคนก็รูดไม่เข้าแต่เลขชุดนี่มันต้องได้ทบนะคะ ได้ทบก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เอาไปพิจารณากันดูบางวันก็หมานบางวันก็ไม่หมานนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกๆคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้โชคดีนะคะสำหรับแนวทางวันอังคารสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบายค่ะ